ในฐานะผัวเก่าเนี่ย ขอเตือนนะ หยุดซะ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่เลยนะ ในเมื่อแกเลือกที่จะช่วยปรเมศแกกับฉันก็ไม่ใช่แม่ลูกกัน
นี่พี่พี่ตา ปล่อยนะพี่สิตัง
นี่แกคิดว่าแกจะซ่อนจิรันไว้ได้เหรอ
ดูทั้งรู้ว่าคุณปรเมศกลับมาแล้ว พี่ยังไม่สำนึกอีก ไปขอโทษเขาสิ นี่อาจจะเป็นทางเดียวที่จะทำให้พี่รอดได้นะ
นางนิดแกนี่มันโลกสวยอีกแล้วนะ ถ้ามันเป็นปรเมศจริงๆอะ ฉันฆ่ามันนะ ฉันทำกับลูกมันสารพัดมันจะโง่ให้อภัยฉันเหรอมีแต่แกนั่นแหละ โง่อยู่คนเดียว
โอ๊ยปล่อยนะพี่สัง
อันนี้อยู่หรือเปล่าครับ ไม่มีประโยชน์นะผมลบทุกอย่างไปหมดแล้วในนี้ จะเอาไปใช้เหรอ
แกเอาจีไปซ่อนไว้ไหน
โอ้โหนี่ละตา พูดไม่มีเยื่อใยเลยกับผัวเก่าเนี่ยพูดให้มันน่ารักกว่านี้หน่อยสิหึ
ฉันจะบอกให้แกรู้ไว้นะ ว่าต่อให้แกเอาจีไป จีก็ไม่อยู่ข้างแกหรอก
คุณก็รู้จักจิเท่ากับผมมาแหละ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้จิมันก็รู้แล้วด้วยว่าคุณหักหลังมัน มันไม่ยอมหรอกเดี๋ยวมันต้องหาทางแก้แค้น เชื่อดิ ละตา ในฐานะผัวเก่าเนี่ย ขอเตือนนะ หยุดซะ
ผัวเก่า ฉันเล่นกับเธอก็ได้ ในฐานะเมียเก่า ฉันจะบอกให้เธอรู้ไว้ว่าต่อให้ฉันต้องฆ่าใครอีกสักกี่คน หรือฆ่าแกอีกสักครั้งหนึ่ง ฉันก็จะทำ